สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้พี่น้ำหวานจะพาคุณลูกค้ามาพบกับรถมือสองคุณคุณภาพดีเกรด A นะคะ ของบริษัทสหพานิชเชียงใหม่ค่ะ รถรุ่นนี้เราไม่ค่อยเห็นได้ง่าย ๆนะคะ เขาเรียกรถรุ่น Zoomer X ค่ะ เชิญคุณลูกค้าได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยเรามาดูเลขไมล์กันก่อนว่ารถคันนี้วิ่งไปได้กี่กิโลแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หน้าจอไมล์สวย เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็ดูด้านหน้าสิคะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยว เห็นไหมคะ หน้าจอก็จะเห็นชัด ไฟด้านหน้าก็จะออกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูล้อกันดีกว่าค่ะ ล้อของเขาเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นคอมไบเบรกนะคะ อ่า ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ รถพอใส่ล้อแม็กแล้วดูเท่เลยค่ะ รถคันนี้เนี่ย จดทะเบียนเมื่อปี หนึ่งแปด นะคะ สามารถเก็บของได้ใต้เบาะนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณพี่น้ำหวานจะลองเปิดให้คุณลูกค้าดูนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถใส่ของใต้เบาะได้ด้วยค่ะ ค่ะ ราคารถของเราไม่แพงนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดนะคะ เงินดาวของเราก็อยู่ที่ขั้นต่ำ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อน เวลาซื้อรถมือสองกับบริษัทสหพานิชเรามีของแถมให้เป็นภาษีพรบนะคะ สนใจสอบถามเรื่องตัวสินค้าหรือเรื่องราคาได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า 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 ต่อ สี่ สาม สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง พี่น้ำหวานรอโทรศัพท์จากคุณลูกค้าอยู่นะคะ หรือถ้าว่างเรียนเชิญที่โชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์มือสองของสหพานิชเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับรถเท่ๆค่ะ